นี่ครับก็มี อ่าใส่มาสองกระป๋องกันนะครับ ระบบมันก็จะมี เซ็นเซอร์จับนะครับ แล้วก็เหวี่ยงล้างนะครับ ฉีดล้างกระป๋องนะครับ ครับมันก็จะเลือกเข้ามานะครับ ทีละหนึ่งกระป๋องดันเข้ามานะครับ นี่นะครับ หมุนครับ แล้วก็ล้างครับ แล้วเดี๋ยวจะจะเขี่ยเอากระป๋องเก่านะครับ ดัน กระป๋องที่ล้างออกนะครับ หนึ่งนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับ อีกกระป๋องหนึ่งออกมาแล้วนะครับสองกระป๋อง ครับ ชุดใหม่เข้าไปล้างนะครับ วิธีการก็ จะหมุนนะครับ คอยกวนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกลม เอาไว้ ชุดแรกนะครับ ก็เข้าไปบรรจุแล้วนะครับ สองกระป๋องนะครับ ก็หย่อนลงไปนะครับ เดี๋ยวเราเน้นตรงนี้นะครับ จานก็จะหยุดหมุนนะครับ ถ้ากระป๋องหยุด จุดรอล้างนะครับ อ่า ก็เริ่มแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเข้ามานะครับ เราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ใส่เกินครึ่งถาดนะครับ นะครับ มันก็จะวิ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมาจุดบรรจุ อ่า อ่า จุดที่เรารอ ไนโตรเจนนะครับ ก็เหลือแต่ไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ ปิดฝาต่อไปนะครับ นี่นะครับ สายพานด้วยเหรอ โอเคนะครับ